ดีครับ ยามเช้าปลายฤดูหนาว สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมเป็นคนหนึ่งที่ร่วมลงชื่อคัดค้านบ่อนคาสิโน ลงชื่อมาแล้วหลายครั้งทุกแบบฟอร์มที่มีให้ลงชื่อ ก็เพราะไอ้รัฐบาลทรราช ที่มีทักษิณ เป็นซูสีไทเฮาเอ้ยไม่ใช่ เป็นซูสินเพื่อไทเฮา บัญชาการอยู่เบื้องหลัง พยายามผลักดันให้มีคาสิโน ซึ่งตอนนี้ก็หนักขึ้นไปอีก ไม่เอาเฉพาะไอ้ที่มันเป็นวัตถุ จะเอาที่เป็นออนไลน์ด้วย คือบ่อนการพนันออนไลน์ก็จะเอาขึ้นมาให้เป็นของที่ถูกกฎหมาย ซึ่งผมว่ามันอันตรายและกว้างขวางมาก เผลอๆมากกว่าไอ้ที่เป็นคาสิโนที่เป็นวัตถุอีก เข้าถึงง่ายเด็กๆก็เข้าได้หมด เล่นได้ทุกที่ทุกทางแม้จะอยู่ในบ้าน อยู่ในห้องส้วม แล้วบักเหลี่ยมเขาก็บอกว่าเขาสามารถควบคุมได้อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น ถามหน่อยครับ มันมีอะไรในประเทศไทยที่ควบคุมได้บ้าง <laughs> แม้แต่นักการเมืองหรือพวกการเมืองชั่วๆอย่างทักษิณยังควบคุมไม่ได้เลย <laughs> จะคิดหาวิธีควบคุมยังไงอย่างที่ทักษิณบอกมันก็เท่านั้นแหละ มันก็เหมือนกับที่มันมีกฎหมายอยู่แล้วในปัจจุบัน ปัจจุบันมันก็มีอยู่แล้ว แล้วมันควบคุมได้ไหมล่ะ มันจัดการให้หมดไปได้ไหมล่ะ เพราะถ้าจัดการได้ควบคุมได้ ก็คงไม่มีพวก บ่อนผิดกฎหมาย หรือการพนันผิดกฎหมายทางออนไลน์อยู่อย่างปัจจุบันนี้หรอก คิดง่ายๆนะครับ ไอ้หวยถูกกฎหมาย ไอ้หวยรัฐบาลเนี่ย มันทำให้หวยใต้ดินเนี่ยหายไปไหมครับ ทำไมมันยังอยู่ล่ะ แค่นี้คิดไม่ออกเลยครับ ไหนว่าเขาว่าทักษิณฉลาดไงครับ ผมว่าไม่ฉลาดนะครับ สมควรแล้วที่เป็นจ่าฝูงของพวกควายแดง หวยใต้ดินก็ยังอยู่ หวยรัฐบาลก็เพิ่มขึ้น เพิ่มมาให้คนได้เล่นกันมากขึ้นเข้าไปอีกอย่างหนึ่ง มันไม่ได้สร้างเศรษฐกิจหรอกครับ มันทำลายเศรษฐกิจ ทำลายครอบครัว ทำลายสังคม ทำลายคน ก็ถามดูสิครับ ในประเทศไทยมีประชาประชาชนคนไหนบ้าง ที่วันๆไม่คิดวกเวียน อยู่กับเรื่องหวยทั้งรัฐบาลและใต้ดิน การงานก็ไม่ค่อยทำอย่างเต็มที่ เพราะหวัง ลมๆแล้งๆ เงินทองก็เสียไป เศรษฐกิจเงินทองของครอบครัวก็เสีย การงานเสียก็หมายถึงเศรษฐกิจของประเทศก็เสียไปด้วยเช่นกัน เพราะมีแต่คนเกียจค้านไม่ค่อยอยากจะทำงาน สังคมของครอบครัวก็เสีย สังคมส่วนรวมก็เสีย เกิดความรุนแรง ฉกชิงวิ่งราวปล้นฆ่า ตามมาเป็นระลอก เพราะชีวิตไม่หวังที่จะทำอะไรเพื่อเป็นการพึ่งตนเอง หรือตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง พึ่งแต่หวย พึ่งแต่การพนันโชคลาภ ถ้าอยากให้เศรษฐกิจดี คุณทักษิณควรเลิกทำชั่วเสีย หรือทำให้นักการเมืองทั้งหลายเลิกทำชั่ว เลิกคอร์รัปชันเสีย เลิกโกงเสีย ให้นักการเมืองเลิกโกงให้เป็นคนดี รับรองเศรษฐกิจไทยน่ะมันดีแน่นอนนะครับ เพราะไม่ว่าจะทำอะไร ไอ้พวกนักการเมืองเนี่ยมันกินบางทีเกินครึ่งนะครับ อย่ามาหวังว่าจะควบคุมได้ อย่ามาหวังว่าพวกบ่อนผิดกฎหมายจะหมดไป ไม่มีทางครับ เพราะอะไรที่ถูกกฎหมายนะมันมากเรื่อง กฎเกณฑ์เยอะ ต้องเสียอะไรเยอะ รายได้ก็น้อยลง คนที่เป็นเหยื่อ คนที่มาเป็นลูกค้าก็น้อยลง ถูกจำกัด ใครจะเอาครับ เขาก็ไปทำแบบผิดกฎหมายด้วยเหมือนเดิม ของผิดกฎหมายก็ยังมีอยู่ แถมรัฐบาลโง่ๆยังเพิ่มของถูกกฎหมายเข้าไปอีก ของผิดนี่แหละทำให้มันถูกเพิ่มเข้าไปอีก เพิ่มความพังพินาศเพิ่มเข้าไปอีกอย่างหนึ่งอีก อย่างเดียวก็พินาศพอแล้ว <laughs> นี่เพิ่มเข้าไปให้ถูกกฎหมายเข้าไปอีก พินาศพินาศในทุกมิติ ทั้งจิตวิญญาณตัวบุคคลสังคมประเทศชาติเศรษฐกิจ แล้วผมคิดว่าการที่พรรคเพื่อไทย ซึ่งมีทักษิณเป็นซูสินเพื่อไทยเฮา บังคับบัญชาอยู่เบื้องหลังลูกสาวที่เบาปัญญา พยายามที่จะผลักดันจนสุดตัว ในเรื่องที่ไม่ดีเช่นนี้ผมว่าน่าจะมีอะไรที่เป็นของโปรดของทักษิณที่หวังจะได้อยู่ ซึ่งแน่นอนทักษิณต้องล็อกเป้า ที่เงินหรือมันนี่ เพราะคนชั่วๆจำเป็นที่จะต้องมีการหาเพิ่มทุน อัตราค่าของเงินอย่างต่อเนื่อง เพราะถ้าไม่งั้น โทษจะตามถึงตัว ทุกวันนี้ที่อยู่รอดปลอดภัยอยู่ ก็เพราะอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชของอัตราค่าเงิน อิทธิฤทธิ์ของทุน เจริญธรรมครับ